คงไม่มีครูที่ไหนต้องมาซ้อมแผนหลบภัยให้กับเด็กนักเรียนนะครับ แต่นี่คือกิจกรรมที่คุณครูโรงเรียนบ้านวะเล ตำบลวะเล อำเภอพบพระจังหวัดตากต้องจัดขึ้น เพื่อเตรียมความพร้อมถ้าเกิดการสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ เพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่ห่างจากชายแดนแค่ แปดร้อย เมตรเท่านั้น นอกจากโรงเรียนแห่งนี้จังหวัดตากก็ยังมีโรงเรียนอีกหลายแห่งตั้งอยู่ในพื้นที่ชายแดน ทำให้ตัวแทนครูเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งพิจารณาการจ่ายเบี้ยเสี่ยงภัยแก่ครูในพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนของจังหวัดตาก เพราะไม่เพียงแต่จะเสี่ยงกับสถานการณ์การสู้รบนะครับ แต่ก็ต้องเสี่ยงภัยในเรื่องของโรคระบาดอีกด้วยครับ
การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ การสู้รบนะครับของ ชนกลุ่มน้อยที่อยู่ ประเทศใกล้เคียงเรานะครับ แต่เราก็ร่วมมือกันนะครับในการจัดการศึกษาทำให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ปีนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นนะครับ เราก็จัดการศึกษาได้เต็มที่นะครับ เพื่อให้ลูกหลานของเราที่อยู่ในเขตอำเภอ ห้าอำเภอชายแดนของจังหวัดตากนะครับ ได้มีความรู้ทัดเทียมกับที่อื่น ในประเทศไทยครับ
ส่วนคนนี้ครับ นายสายันโพสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าตาฝั่งอยู่ที่ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน หนึ่งในโรงเรียนพื้นที่ชายแดนเหมือนกัน มักจะได้รับผลกระทบจากการสู้รบก็ให้ความเห็นว่าครูบนพื้นที่สูง และพื้นที่ชายแดนมีรายจ่ายที่สูงกว่าครูทั่วไปด้วยนะครับ โดยเฉพาะค่าเดินทาง ขณะที่ความเป็นอยู่ก็ยากลำบาก รวมไปถึงความก้าวหน้าในอาชีพที่จำกัดแม้ภาครัฐจะพยายามช่วยเหลือแล้วแต่ในความเป็นจริงมันยังไม่เพียงพอ จึงเสนอให้มีนโยบายสนับสนุนคุณครูในพื้นที่ธุรกันดารทำหน้าที่ดูแลเด็กอย่างเต็มที่ครับ
ที่จะมาช่วยพี่น้องครูในเรื่องของการออกแบบการเรียนการสอน มาพัฒนาทักษะมาพัฒนาเทคนิค รวมไปถึงการให้เวลาเขาได้ได้อยู่กับโรงเรียนได้อยู่กับเด็กๆได้มากที่สุด มุมแบบนี้จะทำให้ครูมีเวลาแล้วก็ได้พัฒนาตนเอง ภายในมากยิ่งขึ้นแล้วก็ ผลการพัฒนาเนี่ยจะลงสู่ที่เด็กช่วงที่ผ่านมาเราเรายอมรับนะครับว่า ครูต้องวิ่งครูต้องตาม กระแสครูต้องตามนโยบายอะไรต่างๆที่มันบางทีก็เป็นเรื่องเปลือกนะครับลุงลังอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้ถึงแก่นของการจัดการศึกษาอย่างแท้
ครูพื้นที่ชายแดนยังเสนอให้รัฐบาลเพิ่มงบประมาณแล้วก็ทรัพยากรแก่โรงเรียนครับ โดยให้อิสระในการบริหารงานมากขึ้น แล้วก็เชื่อว่าหากทำได้จะเป็นจุดเปลี่ยนทางการศึกษาในพื้นที่ชายขอบได้ครับ